หนึ่งสองสามมาเก้า อย่าพึ่งสิแก้วเอ้ย ดีๆ
หมุนยังหมุนยัง ตีลังกา
หมุน ตีลังกาได้บอก บ๊ายบาย
หมุนให้ดีๆก่อนเลย มันถึงจะตีลังกา
มากินข้าวแล้วน้องมากินข้าวแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค
เอาลงไปต่ำๆเนี่ยให้เขาแยกขาให้เขาแตะ
บ๊ายบายแต่มือแต่มือ เออ มากัดขนที่ไหล่พี่ทำไม พี่หลับอยู่มากัดนิ้ว
เรียกไม่ระวัง
เอาปากกระตุก
เข้ามา
เห็นแล้ว เจ้าแก้วเจ้าแก้วครับ
มันจะกิน
บ๊ายบายแต่มือเก่งมาก เดี๋ยวคราวหน้าพูดว่าพี่อเล็กนะ โอเคป่ะ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายแต่มือ บาย แต่มือ
ตีลังกาแล้ว
ตีลังกาได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตีลังกาก่อน
ตีลังกาก่อนตีลังกาก่อน
เร็วตีลังกา ตีลังกา
ดื้อ
อยู่กับพี่วาไม่ตีลังกาที่อยู่กับเบาขวัญอะตีลังกาจังเลยนะเราอะบ๊ายบายแต่มือ ไว้ย้อย แต่มือแต่มือเออดีมากครับ ไว้ย้อยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวแก้วมาทางนี้มา บู